ว่าได้กินมาเป็นเดือนแล้วนะครับเห็ดแกงเห็ดระโงกนี่โอ้ยดีใจหลายแม่ได้เห็ดระโงกสวัสดีครับทุกคนมื้อนี้บักหลาสิมาเฮ็ดแกงเห็ดระโงกครับทุกคนมื้อนี้แม่ไปเก็บเห็ดมาครับได้เห็ดระโงกครับนี่ครับเอาเห็ดใส่เลยครับเตรียมแกงครับเอาตะไคร้กับพริกใส่เลยครับตักใส่หม้อเลยครับใบบักขามอ่อนครับใส่ไปเลยครับหั่นบวบใส่กระทะครับนี่สิเอาใส่กระทะเลยครับทุกคนใส่ตะบวบนะครับเขียงหามใส่ครับมันกินบ่ได้ครับมันเป็นปูนครับใส่ผงชูรสเลยครับใส่ลงหม้อเลยครับ
กระทะ
ใส่ลงกระทะเลยครับแล้วก็ปลาร้า
ครับ
ปลาร้านัวใส่หลายใส่แซ่บใส่หลายยิ่งแซ่บครับ
เทใส่ทัพพีตั่วลูก อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง
แม่น้ำปลาร้านี่บ่ต้องขาดแม่นบ่ถ้าขาดนี่บ่แซ่บเลยแม่นบ่
ครับ
ปลาร้ามันเฮ็ดให้นัวแม่นบ่แม่ตอนแม่เฮ็ดกับข้าวแม่ก็ใส่ปลาร้าทุกมื้อ
นัวนั่นตั่ว บ่ใส่ปลาร้าก็บ่แซ่บ
ใส่ผักอีตูเลยครับได้แล้วครับตัวตัวเขียวๆนี่สิแม่
ครับ
ป๊าดเป็นหยังคือเป็นตาแซ่บเป็นตานัวแท้แกงเห็ดระโงกนี่ว่าได้กินมาเป็นเดือนแล้วนะครับเห็ดแกงเห็ดระโงกนี่โอ้ยดีใจหลายแม่ได้เห็ดระโงก
อีกที
แซ่บมือเก่าครับแซ่บเหมือนเดิมครับฝีมือบอกลา เฮ็ดน้ำไหนก็แซ่บน้ำนั่นนะครับ ไปครับเตรียมตัวไปกินข้าวกันครับ รับรองว่านัวครับฝีมือบอกลา มาครับแกงเห็ดละโงกยั่วๆครับฝีมือบอกลาครับ แสดงว่าถ้าชิมแล้วแซ่บคักครับ ผู้ใดบ่เชื่อบอกลา มาชิมมาชิมแกงเห็ดบอกลาได้นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับอำเภอปะคำครับถามเขาว่าบ้านน้องเทวอยู่ตรงไหนล่ะนะผู้ใดเขาก็ฮู้จักเบิดนั่นล่ะครับน้องเทวน่ะ ฮู้จักเบิดบ้านเบิดเมืองล่ะครับไปบ่ฮู้จักน้องเทวนี่เฉยนะครับทุกคน มาเด้อครับกินข้าวเด้อครับแกงเห็ดละโงกแซ่บๆครับฝีมือบอกอ่ะ สดน้ำครับ สดแล้วมีแห้งครับ ใครเห็ดละโงกครับเคยกินบ่ครับใครเห็ดละโงกครับ บรรยากาศครับกินข้าวบรรยากาศฝนตกครับ แม่อันนี้มันไข่บน
แม่นครับ
ไข่เห็ดละโงก
ครับ
อืม มันมากครับ แกงเห็ดละโงกหมอนี่ว่าเสียเงินจักหน่อยนะครับ เห็ดละโงกแม่ไปเก็บมา ผักอีตูแม่ก็ไปขอข้างบ้าน บกบวบแม่ก็ไปขอข้างบ้าน ยอดบกขามก็เก็บอยู่เลี้ยมหัวนี่นะครับ พี่ทุกอย่างครับ มื้อนั่นก็แกงเห็ด มื้อนี้ก็แกงเห็ด มื้อนู้นก็แกงเห็ด กินแต่แกงเห็ดหลายจะเป่าเพื่อบอกหลานนะครับ แกงเห็ดนี่สุขภาพดีนะครับ เพราะว่าเขานี่มันเฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงครับ พักพร้อมครับ พักพร้อมครับ
ยก
ยกไปเก็บได้ครับ กินเขาไปแล้วครับ เก็บในตู้ตู้กระเป๋ามันมาใหม่
ครับ
เก็บแล้วนะครับทุกคน เก็บไปกินมื้อแลงครับ เก็บไปกินมื้อแลงครับ มื้อแลงสิบ่ได้ซื้อกับข้าวครับทุกคนเฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้ว กินข้าวอิ่มแล้ว เขาสั่นกะบอกลาขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากทุกคนมึงคลิปกดไลค์กดแชร์กดหยังให้บอกลาด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ แม่ผสมยังแม่สิกินได้บ่นี่แม่
มันเป็นหยัง
มันดำหมดแล้วนี่ แม่คะจะไปท้ายคลิปบอกลากินข้าวครับผสมแม่ใหม่หมดแล้วครับ แม่ย่างผสมไว้แล้วลืมครับทุกคน ฟังทั้งไก่ใหม่เบิดแล้วครับทุกคน <laughs> แม่ก็กินแค่ฟังเดียวกับพอฟังมันใหม่ก็ไม่ต้องกินตัว ข้างล่างดำเป็นทันเลยครับ ไปจริงๆเลยนะครับที่นี่ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ